คลิปนี้สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูลสำหรับคนที่สนใจรถมือสองนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับตรง description เข้าไปดูได้เลยนะครับหรือท่านจะเข้าไปในเพจของ SIA สยามอินเตอร์การประมูลก็ได้นะครับมีทั้ง Facebook และ YouTube เลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันในหัวข้อของรถยนต์ราคาตกภาค 2 นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยก็ทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็มีแค่ 5 รุ่นนะเนาะมันก็น้อยเกินไปใช่ไหมก็เลยเอามาเพิ่มในภาคที่ 2 อีกสัก 5 รุ่นละกัน โดยแต่ละรุ่นในคลิปนี้เนี่ยราคาของมันก็ตกลงมาจากเมื่อหลายปีก่อนมากๆจะมีรุ่นไหนกันบ้างเนี่ยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ คันแรกของคลิปนี้นะครับจากค่ายเชฟโรเลตครับและนี่คือเชฟโรเลตครูซต้องบอกเลยครับว่าเชฟครูซเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนมักจะไม่ค่อยอยากจะซื้อมาใช้กันด้วยปัญหาต่างๆที่ผู้ใช้งานตัวรถเจอเนี่ยก็ทำให้เขาเข็ดขยาดกันไปและนำมาพูดกันปากต่อปากว่าตัวรถนั้นเจ้าปัญหาแค่ไหนซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับมีทั้งตัว 1.6 1.8 ตัวดีเซลเนาะและตัวที่พบปัญหาเยอะที่สุดในยุคนั้นก็คือเครื่องยนต์ 1.8 นั่นเองหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนนะครับเรื่องปัญหาเกียร์พังนะครับคือหลายๆอย่างมันจุกจิกไปหมดเนาะทั้งที่ว่าตัวรถเองก็ยังไม่ได้เก่าเลยนะเวลานั้นถึงแม้จากการสอบถามผมเนี่ยหลายๆคนมักจะบอกว่าเชฟครูซเนี่ยมันขับดีนะช่วงล่างมันก็โอเคในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยก็ใช้ได้แถมตัวรถเนี่ยยังมีรูปร่างหน้าตาที่ดูดีสวยงามและก็ดูหล่อเหลาอีกด้วยแต่นั่นแหละครับหากให้ผมทำใจซื้อในวันนี้เนี่ยผมว่าผมก็ตัดสินใจยากอยู่นะถึงแม้ว่าปัญหาต่างๆของตัวรถอาจจะถูกแก้ไขมาจากผู้ใช้งานคนก่อนหน้านี้แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่ากังวลใจไม่น้อยหากต้องซื้อมันเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรที่ยังไม่ได้แก้ปัญหาไปเนาะแต่นั่นแหละครับแม้ว่าปัญหามันจะเยอะแค่ไหนแต่ราคาของตัวรถและความหล่อเหลาของมันเนี่ยช่างล่อตาล่อใจเสียเหลือเกินณปัจจุบันราคามือสองของเชฟครูซเนี่ยอยู่ตั้งแต่ 100,000 บาทจนถึง 150,000 บาทนะครับคือถ้าเทียบกับบอดี้ตัวรถแล้วก็ปีรถเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันเกินราคามากๆเวลาขับขี่ไปไหนเนี่ยเชื่อเถอะครับใครๆก็คิดว่าแพงกว่านี้เพราะว่าหน้าตาของตัวรถเนี่ยก็ยังเหมือนกับพวกรถราคา 2-3 แสนเลยด้วยซ้ำแต่นั่นแหละครับที่มันมีราคาแบบนี้เนี่ยก็มีหลายๆสาเหตุเนาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่ผู้ใช้งานเจอบางคนเนี่ยไม่เจอปัญหาแต่ก็กังวลใจแล้วก็ขายทิ้งแบบถูกๆไปเลยหรืออีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องของตัวแทนจำหน่ายที่ปิดตัวไปนะครับเมื่อเร็วๆนี้นี่เองเนาะก็มีข่าวกันว่าเชฟโรเลตเลิกทำตลาดในไทยไปแล้วอะไรเงี้ยตรงนั้นเนี่ยผมก็ว่ามันมีผลมากๆนะครับกับราคามือสองในปัจจุบันของเชฟโรเลตเกือบทุกรุ่นเลยสำหรับเจ้าเชฟครูซเนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้าหากคุณมีอู่ประจำหาอะไหล่ได้แล้วก็รู้ปัญหาของมันอันนี้ก็พอซื้อได้อยู่นะครับมันไม่ได้แย่ขนาดที่จะพังทุกวันตรงนี้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อนะครับว่าจะกล้าซื้อหรือเปล่าสำหรับเชฟโรเลตครูซคันนี้กับรถที่เรียกได้ว่าซื้อง่ายแต่อาจจะขายยากไปหน่อย คันต่อมาก็ยังอยู่กับเชฟโรเลตนะครับและนี่คือเชฟโรเลตออปตรานั่นเองอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราอาจจะเห็นบนถนนบ่อยๆสำหรับค่ายเชฟโรเลตต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าออปตราเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นรถประมาณยุค 2000 เนี่ยแหละแต่ด้วยหน้าตาของตัวรถเนี่ยในโฉม Minor Change ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังดูล้ำสมัยแล้วก็ยังดูใช้งานได้อยู่นะครับโดยราคามือ 2 ในปัจจุบันของเชฟโรเลตออปตราทั้งตัวแรกและตัว Minor Change เนี่ยมีราคาอยู่ตั้งแต่ 50,000 บาทจนถึง 90,000 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีราคาถูกมากๆนะปัจจุบันนี้แล้วปัญหาก็ไม่ได้จุกจิกด้วยนะสำหรับเจ้า Optra เนี่ยปัญหามันแทบจะไม่มีอะไรเลยครับมันเป็นรถคันหนึ่งที่เล่นได้ยกเว้นอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาหาอะไหล่คุณก็ต้องรู้แหล่งนิดนึงแล้วก็พยายามเข้าอู่ที่ service เชฟโรเลตโดยเฉพาะนะครับคือถ้าไปเข้าอู่มั่วๆเนี่ยมันอาจจะหัวแบะได้นะครับเขาซ่อมได้นะแต่ว่าอาจจะหัวแบะไงดังนั้นถ้าคิดจะใช้เชฟเนี่ยก็หาอู่ประจำละกันครับอันนี้เนี่ย safe สุดแล้วโดยรุ่นนี้นะครับจริงๆก็มี2เครื่องยนต์ให้เลือกสรรกันนะครับ 1.6 กับ 1.8 เช่นเคยโดยคนเล่นเชฟหลายๆคนแนะนำตัว 1.6 มากกว่านะครับด้วยอะไหล่ตัวเครื่องที่อาจจะหาง่ายกว่าและเรื่องของความไม่จุกจิกนะครับตัว 1.6 จะปัญหาน้อยกว่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่นะครับมันก็ไม่ใช่รถที่แย่อะไรแล้วก็เป็นรถที่หน้าตายังดูใหม่เนาะเพราะว่าตัวแรกเนี่ยก็เริ่มต้นประมาณปี 2005 ซึ่งณปัจจุบันอย่างที่ผมบอกนะครับว่าราคาเนี่ยมันกว้างไปนิดนึงเพราะว่ามันมี2โฉมมีตัว Minor Change กับตัวแรกซึ่งก็มีหลายๆคนที่อาจจะหาได้ถูกกว่าที่ผมพูดนะครับอย่างราคาต่ำกว่า 50,000 เนี่ยก็มีหลายๆคนที่เขาหามาได้เนาะโดยตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อนะครับว่าจะได้มาในราคาประมาณไหนนะคือบางท่านเนี่ยเขาก็ได้มาถูกเนาะ 30,000 40,000 เนี่ยมันก็มีให้เห็นนะครับแต่ก็อาจจะต้องเอาไปเก็บเอาไปซ่อมสักหน่อยแต่นั่นแหละครับโดยรวมแล้วราคาของตัวรถเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคนที่กล้าเล่นเนี่ยก็นับว่าได้รถปีใหม่ขึ้นมาเยอะนะครับกับเงินที่เสียไปซึ่งถ้าไปซื้อค่ายตลาดค่ายญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะได้รถประมาณแบบกลางๆยุค 90 อะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นสำหรับการที่จ่ายเงินเท่ากันแต่ได้รถใหม่กว่ากัน10 ปีสำหรับบางคนเนี่ยก็มองว่ามันคุ้มค่านะครับ คันต่อมาจากค่าย MG นะครับและนี่คือ MG5 ตัวแรกหรือว่า MG5 ตัวก่อนปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่า MG5 เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนจะติดภาพเจ้า MG5 ตัวล่าสุดนะครับที่หน้าตาของมันเนี่ยหล่อเหลาเหมือนรุ่นอื่นๆซะเหลือเกินแต่บอกเลยครับว่า MG5 ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันน่าใช้นะซึ่งปัญหาของมันเนี่ยก็น้อยกว่า MG3 แล้วก็ MG6 เป็นแน่แท้เลยแต่ว่าที่หลายๆคนไม่นิยมเนี่ยก็เพราะว่าหน้าตาของตัวรถมันไม่สวยครับในช่วงที่เปิดตัวมาเนี่ยก็เป็นรุ่นที่ขายได้ยากพอสมควรเลยนะด้วยหน้าตาของมันเนี่ยแหละที่แบบหลายๆคนอาจจะส่ายหัวเลยอะคือเรื่องของแบรนด์เนี่ยจริงๆมันก็สำคัญนะว่าแบบเอ้ยรถ MG ไม่ดีหรอกมั้งเป็นข่าวลืออย่างงุ้นอย่างนี้ไม่ซื้อหรอกอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนนะเว้ยแต่ว่าหน้าตาของตัวรถเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญจริงๆเลยนะครับที่หลายๆคนไม่ซื้อเจ้า MG5 คันนี้แถมราคาของมันเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าสูงนะถ้าเทียบกับ New MG5 ตัวใหม่เนี่ยคือ MG5 ก่อนหน้านี้เนี่ยมีราคาที่สูงกว่าเยอะเลยนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยสำหรับ MG5 โฉมปี 2016 นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับ และตัวท็อปเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 759,000 บาทนะ ซึ่งถ้าเทียบกับ All New MG5 ในปี 2021 นี้เนี่ยสำหรับรุ่น C ที่เป็นตัวล่างสุดจะมีราคาอยู่ที่ 559,000 บาท และรุ่น X ที่เป็นตัวท็อปสุดเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถูกกว่ากันประมาณ 100,000 บาทนั่นแหละ มันจึงไม่แปลกใช่ไหมที่ All New MG5 เนี่ยจะฮิตติดลมบนขนาดนี้ เพราะด้วยราคาของตัวรถที่ถูกแสนถูกเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยราคาของ All New MG5 จะเทียบเท่ากับ Honda City 1.0 Turbo ตัวล่างสุดเลยนะครับสำหรับตัวล่างสุดเหมือนกันนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มองว่า MG5 เนี่ยมันสวยกว่า มันดูดีกว่า ถึงขนาดที่ยกไปเทียบกับพวก Honda Civic หรือว่า Toyota Altis เลยนะครับ เรียกได้ว่าเทียบกันข้าม segment กันเลยทีเดียว และการมีตัวตนของ All New MG5 นี่แหละครับที่ทำให้ MG5 ตัวเก่าราคาตก ด้วยหน้าตาที่อาจจะไม่ทันสมัยเท่ากับตัวใหม่นะครับ ทั้งที่ว่าปีก็ไม่ได้ห่างกันเยอะเนาะ แถมเครื่องยนต์ตัวเองเนี่ยยังเจ๋งกว่า แต่ก็สู้เขาไม่ได้ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่เลือกซื้อกันอยู่แล้วกับหน้าตาแบบนี้ แถมปัญหาของ MG ในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งที่ว่าเจ้า MG5 ตัวเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหานะ แต่ว่าปัญหาของรุ่นอื่นๆเนี่ยทำให้รุ่นนี้เนี่ยหมองไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็เลยทำให้ MG5 รุ่นเก่าแทบไม่มีคนสนใจกันเลยทีเดียว และอย่างที่บอกครับเมื่อไม่มีคนสนใจราคาของตัวรถก็ตกลงเรื่อยๆ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีราคาที่ต่ำสุดๆ อย่างที่เห็นก็คือ 190,000 บาทนะครับ ส่วนราคากลางๆของรุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 250,000 บาทบวกลบนะครับ ซึ่งราคาประมาณ 250,000 เนี่ยคุณจะได้รุ่น X ที่เป็นตัวท็อปในตอนนั้นนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบอีกด้วยนะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นรถนอกกระแสแบบนี้ คันต่อมาจากค่ายโปรตอนนะครับ และนี่คือโปรตอนซิวีนั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยหลายๆคนก็มักจะกลัวนะครับ เพราะว่าปัญหาของมันเนี่ยลึกซึ้งซะเหลือเกิน ซึ่งถ้าให้ตัวผมซื้อผมก็ไม่ซื้อครับผมก็ต้องบอกเลยตรงๆนะครับ เพราะว่าปัญหาของมันเนี่ยชวนปวดหัวมากๆในแต่ละอย่าง ซึ่งอะไหล่ของมันเนี่ยก็หายากตามไปด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าโปรตอนทุกรุ่นอะไหล่หายากนะ เพราะว่าเจ้าโปรตอนเซวี่เนี่ยมันใช้เครื่องเดียวกับเรโนเนาะ ซึ่งคนที่รู้จักเรโนเนี่ยก็มักจะอีกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่หลายๆ คนกลัวในช่วงยุค 90 ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยแทบไม่เห็นเรโนวิ่งอยู่บนถนนแล้วนะ ก็ไม่แปลกนะครับที่หลายๆ คนจะกลัวเจ้าเซวี่ไปด้วย โดยโปรตอนเซวี่เนี่ยก็จะเปิดตัวช่วงปี 2008 นะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นของโปรตอนเซวี่เนี่ยจะอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ส่วนตัวท็อปสุดในตอนนั้นเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ถามว่าถูกไหมก็ต้องตอบว่าถูกมากครับ เพราะว่าตอนนั้นอีโคคาร์ยังไม่เข้าเมืองไทยเนาะ หลายๆคนก็เลือกซื้อกันนะครับ ด้วยความน่ารักของตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ราคามันถูกนี่แหละ เขาก็เลยซื้อแบบไม่คิดอะไรมากเนาะ คิดว่ามีศูนย์บริการอยู่ก็เข้าศูนย์เอาอะไรประมาณนั้น และหลังจากนั้นปัญหาก็ตามมาเรื่อยๆครับกับตำนานที่เรียกว่าอะไหล่ทำด้วยทองนะครับ อย่างเช่นคอยจุดระเบิดนะครับที่อังกฤษเนี่ย1,900 บาท ที่มาเล5,000 บาท และที่ไทยครับ 9,900 บาทจากศูนย์บริการของโปรตอนเรียกได้ว่าราคาค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับคอยจุดระเบิดแค่ตัวเดียวและหลายๆอย่างอีกมากมายครับที่เจอกันในเรื่องของหัวเทียนบ้างในเรื่องของสายไฟต่างๆบ้างคือแม่งแพงไปหมดเลยครับตอนนั้นแล้วก็แก้ปัญหากันไม่จบไม่สิ้นเนาะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีปัญหามากมายออกมาสู่สาธารณชนนะครับหลายๆคนก็เริ่มจะไม่กล้าซื้อโปรตอนกันซึ่งรุ่นนี้แหละครับที่ทำให้โปรตอนเป็นตำนานนะครับโดยณปัจจุบันนี้โปรตอนเซฟวี่เนี่ยก็สนนราคามือ2อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทจนถึง 60,000 บาทนะครับด้วยสภาพบางคันเนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยกิ๊กเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าซื้อเนาะเพราะว่าถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะวุ่นวายแต่ว่าถ้าหากคุณอยากจะแก้ปัญหาแบบจบๆในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับมันก็มีการแก้ปัญหาด้วยเงินเมื่อ10 ปีที่แล้วอยู่นะครับอย่างเช่นการวางเครื่องใหม่นั่นเองหลายๆคนเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยเขาไม่ไหวกับเครื่องเดิมเนาะเขาก็จับเครื่องของ 4A มาวางบ้างนะครับ 5A มาวางบ้างคือก็เป็นลักษณะนั้นนะเนาะซึ่งการเอาเครื่องยนต์รถเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมาวางแล้วมันใช้ได้ปกติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าทึ่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่นั่นแหละครับณปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะครับว่าจะต้องวาง 4A 5A เนาะก็วางพวก 1NZ ไปเลยก็ได้นะครับห้องเครื่องเนี่ยผมว่ามันรับไหวอยู่จากที่เคยเห็นเขาวางกันเนาะแต่ถามว่ามันจะเสียสมดุลตัวรถไหมอันนั้นก็ตอบไม่ได้นะครับก็ต้องไปแก้ปัญหากันเอา แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับจากค่าย Ford นั่นเองต้องบอกเลยนะครับว่า Ford เนี่ยก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ปัญหาตัวรถอาจจะมีมากวนใจผู้ใช้งานบ้างอย่างล่าสุดเนี่ยก็เป็นปัญหาของ Ford Everest นะครับที่มีการทุบกระจกออกสื่อกันเลยเป็นข่าวเมื่อวานนี้เองนะ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังของ Ford เนี่ยแหละครับที่อาจจะแก้ปัญหาไม่ค่อยจะจบซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเจ้า Ford Focus ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ค่อนข้างจะมีปัญหาแม้ว่าจะเทียบกับ Fiesta ไม่ได้แต่ Ford Focus เนี่ยมันมีราคาแพงกว่านะคือราคาช่วงเปิดตัวเนี่ยผมจำได้ว่าน่าจะเหยียบเหยียบล้านนะครับซึ่งถ้าเราลอง search ราคาในปัจจุบันนะครับเราจะพบว่า Ford Focus ที่มีอายุแค่10 ปีเท่านั้นราคาตอนนี้เนี่ยเหลือแสนกว่าบาทบ้าง 200,000 กว่าบาทบ้างนี่มีให้เห็นเต็มเลยครับถือว่าราคาของมันเนี่ยก็หล่นลงมาฮวบเลยนะครับคือถ้าเป็นค่ายอื่นหรือค่ายญี่ปุ่นเนี่ยผ่านไป10 ปีเนี่ยผมเชื่อว่าราคานี้อย่างน้อยๆก็ยังมี 300,000 กลางๆอยู่นะแต่ว่านี่เล่นเหลือ 200,000 ต้นๆแสนปลายๆแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่มีราคาตกโดยปัญหากวนใจหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเกียร์เนี่ยแหละครับถ้าเราซื้อมือสองแล้วโชคดีได้รถที่แก้ปัญหาเกียร์จบมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะใช้แบบสบายใจได้อยู่แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณคิดจะใช้ Ford เนี่ยคุณก็ต้องมีอู่ประจำครับเป็นอู่ Ford เฉพาะทางหรือว่าเป็นอู่ที่ไว้ใจได้ซ่อม Ford เป็นซึ่งเอาจริงๆรถเก๋ง Ford มันก็ไม่ได้ซ่อมยากอะไรนะครับแต่ว่าช่างหลายๆคนก็ไม่ได้รู้ปัญหาแบบลึกซึ้งไงกับการที่ลองหานู่นหานี่มาเปลี่ยนดูมันก็เสียเวลาเสียเงินเปล่าๆนะครับคือการที่หาช่างที่มีประสบการณ์โดยตรงเนี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ใช่แค่ Ford นะคือขนาด Toyota Altis หรือว่า Toyota Vios อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีช่างประจำกันเลยครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้เลือกเข้าอู่มั่วซั่วกันแล้วนะครับก็จะใช้ช่างประจำบ้างช่างแถวบ้านเนี่ยก็ไว้แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆคือมีหลายๆคนที่แบบขับ Vios อยู่แล้วจูนแก๊สไม่ลงอ่ะเขาก็ยังต้องขับรถจากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพเพื่อหาช่างที่รับจบรถรุ่นนี้ได้นะครับทั้งที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือรถตลาดทั่วไปใช่ไหม Vios Altis เนี่ยมันไม่น่าจะซ่อมยากเย็นอะไรแต่บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องให้ช่างที่มีประสบการณ์เป็นคนซ่อมนะครับสุดท้ายเราเสียเงินรอบเดียวเราก็สบายใจอ่ะเนาะดังนั้นคนที่คิดจะเล่นรถที่แปลกกว่าชาวบ้านหน่อยอันนี้ก็ต้องหาเพื่อนเอาไว้แล้วก็ต้องหาช่างประจำเอาไว้หน่อยมันก็จะดีครับซึ่งสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกรุ่นมีปัญหาหมดครับมีมากมีน้อยปวดหัวมากปวดหัวน้อยก็เท่านั้นเองและสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับหากมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับและก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตขายของซะหน่อยและถ้าหากคุณกำลังหารถมือสองดีๆสักคันเนี่ยคลิกเข้าไปตรงใต้คลิปของผมครับลิงก์แรกเลยคลิกเข้าไปปุ๊บจะมีรายละเอียดให้กรอกนะครับไม่ว่าจะซื้อสดซื้อผ่อนดาวน้อยดาวมากกรอกเข้าไปเลยครับจะมีข้อมูลให้คุณกรอกและหลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีรุ่นให้ระบุมากมายนะครับว่าคุณต้องการรถแบบไหนรุ่นไหนสภาพยังไงมีหมดนะครับสยามอินเตอร์การประมูลจัดให้คุณได้นะครับไม่ใช่แค่ประมูลอย่างเดียวยังขายรถมือสองอีกด้วยก็ได้แหละครับอย่างที่บอกไปว่า SIA มีทุกอย่างหากคุณต้องการหารถมือสองเนี่ยก็เชิญไปที่ SIA ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูในเพจของ SIA สยามอินเตอร์การประมูลก่อนก็ได้นะครับ search ใน Facebook ก็ได้หรือว่าจะ search ใน YouTube ก็ได้หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปของผมเข้าไปก็ได้นะครับเอาเป็นว่าก็ขอขายของเท่านี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ